ท่านผู้ชมครับการที่ผู้นำสูงสุดประเทศมหาอำนาจอย่างจีนที่กำลังก้าวเข้าไปสู่เป็นผู้นำโลกในเวลาอีกไม่กี่ปีทัดเทียมสหรัฐอเมริกานั้นมาเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 แล้วคำพูดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่พูดบอกว่าจีนไทยเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดีมิตรที่ดีและหุ้นส่วนที่ดีความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้ผ่านลมผ่านฝนและได้รับการพัฒนาขึ้นในยุคสมัยใหม่ปีนี้จะเป็นปีครบรอบ 10 ปีของความสัมพันธ์เชิงหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านระหว่างจีนและไทยจีนยินดีที่จะร่วมกับไทยเชิดชูไมตรีจิตอันพิเศษคือจีนไทยใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกันร่วมกันสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกันและเขียนบทใหม่แห่งความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศท่านผู้ชมครับนอกจากนั้นแล้วนางหัวชุนหญิงผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศยังเอาเหตุการณ์ดังกล่าวเผยแพร่ข้อความลงไปใน Twitter โดยระบุไว้อย่างนี้ครับในระหว่างการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีของไทยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กราบบังคมทูลว่าจีนจะทำงานร่วมกับไทยต่อไปเพื่อสานสายสัมพันธ์พิเศษที่ใกล้ชิดสนิทสนมดังเครือญาติทั้งสองประเทศและสร้างชุมชนจีนและไทยเพื่อแบ่งปันอนาคตร่วมกันนอกจากนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 คณะของประธานาธิบดีจีนและผู้บริหารระดับสูงของจีนยังได้นั่งพูดคุยหารืออย่างจริงจังกับคณะนายกรัฐมนตรีของไทยโดยถือเป็นการหารือเต็มคณะครั้งแรกในรอบ 11 ปีในเรื่องการกระชับความร่วมมือความมั่นคงเศรษฐกิจและอีกหลากหลายประเด็นประโยคของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงซึ่งผมถือว่าเป็นไฮไลท์ในการประชุมครั้งนี้พูดว่าทั้งสองฝ่ายควรต่อยอดความร่วมมือแบบดั้งเดิมทั้งเรื่องการลงทุนการค้าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือแบบใหม่ทั้งเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลรถยนต์พลังงานทดแทนนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงพร้อมชื่นชมนายกรัฐมนตรีว่าที่มองว่าควรจะเร่งความร่วมมือ3ฝ่ายคือไทยจีนลาวในเรื่องการเชื่อมโยงระบบรถไฟโดยไทยและจีนควรส่งเสริมการเชื่อมโยงตั้งแต่ EEC ของไทยทางภาคตะวันออกไปยังรถไฟจีนและลาวต่อไปจนถึงมณฑลยุนนานของจีนและเชื่อมไปยังเส้นทางขนส่งสินค้าทางบกและทางน้ำสายใหม่ของจีนสำหรับในขั้นต่อไปจีนหวังว่าจะมีการเชื่อมโยงทั้งโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกและระบบศุลกากรเพื่อขยายการขนส่งสินค้าเกษตรที่สำคัญของไทยเช่นผลไม้ไทยทุเรียนและมังคุดจุดนี้เองที่ผมเห็นและอธิบายให้ท่านผู้ชมไปแล้วว่านี่คือการรุกฆาตสหรัฐอเมริกาของนายสีจิ้นผิงที่ได้ยึดกุมเอาไว้เป็นพันธมิตรใกล้ชิดเป็นครอบครัวเดียวกันในวาระที่ผู้นำประเทศมหาอำนาจอย่างทางตะวันตกอย่างนายโจไบเดนไม่ ได้ให้ความสำคัญกับเอเปกเลยโดยอ้างว่าจะต้องกลับไปสหรัฐเพื่อร่วมงานแต่งงานของหลานสาวส่วนนายวลาดิเมียร์ปูตินนั้นประธานาธิบดีรัสเซียก็ติดปัญหาสงครามยูเครนอยู่ด้วยเหตุนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เลยถือโอกาสเดินหน้าเยือนไทยอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะหรือที่เขาเรียกว่า State Visit ผูกมิตรและกระชับสัมพันธ์กับไทยให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยที่รัฐบาลฝั่งไทยไม่มีโอกาสดิ้นหรือเบี้ยวสัญญากับจีนได้อีกต่อไปแล้วเหมือนที่เคยดิ้นและเบี้ยวมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิญญาของสัญญาหรือการที่ก่อสร้างรถไฟไทยจีนความเร็วสูงในประเทศไทยที่ชะลอล่าช้ามาจนกระทั่งประเทศเพื่อนบ้านสร้างกันเสร็จหมดแล้วทั้งลาวทั้งพม่ามีประเทศไทยอันเดียวที่ก็ยังมงุมมงาหราอยู่เพราะว่าไปเชื่อฟังทางฝั่งตะวันตกฝั่งอเมริกาอย่างเชื่องทำตัวเหมือนสุนัขตัวหนึ่งของฝั่งตะวันตกซึ่งที่ผ่านมาผมอธิบายไว้ว่ารับทราบไปหลายครั้งแล้วในช่วง7และ8ปีด้วยการดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบเต้นช้าๆของไทยเดินหน้า1ก้าวถอยหลัง3ก้าวของพลเอกประยุทธ์และนายดอนปรมัตถ์วินัยพวกคุณสัญญาอะไรกับเขาไว้ไม่ทำตามทั้งที่เขาพยายาม favor ไทยทุกอย่างไม่ว่าในอดีตที่เคยรับซื้อยางพาราข้าวเน่าของไทยแต่เราก็เบี้ยวเขาทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องปฏิญญาแม่น้ำโขงรถไฟความเร็วสูงหรือเรียกได้ว่าปฏิเสธการเชื่อมต่อทางเส้นทางคมนาคมทั้งทางบกทางน้ำทางรางตามนโยบาย1แถบ1เส้นทางซึ่งเป็นนโยบายหลักของสีจิ้นผิงเรายังอนุญาตให้อเมริกาขนเงินมาหมื่นล้านตั้งกงสุลที่เชียงใหม่โดยที่ข้อเท็จจริงก็คือว่า ข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครพูดก็คือว่านั่นคือแหล่งรวมศูนย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อดักฟังทำการจารกรรมข้อมูลข่าวสารของประเทศจีนตอนใต้และตอนทิศตะวันตกเฉียงใต้ช่วงนั้นท่านผู้ชมยังจำได้ไหมว่าจีนตอบโต้ด้วยการเอาทูตของเขากลับประเทศแบบเงียบๆทำให้ไทยเราไม่มีเอกอัครราชทูตจีนมาประจำประเทศไทยถึง2ปีล่าสุดเขาถึงตัดสินใจส่งท่านทูตหานจื้อเฉียงซึ่งเป็นอดีตทูตอยู่ที่ญี่ปุ่นตำแหน่งที่สำคัญมากแต่มาเป็นทูตที่ไทยนายหานจื้อเฉียงเป็นคนใกล้ชิดและวงในของนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนซึ่งหวังอี้กำลังจะก้าวขึ้นมาแทนนายหยางเจียฉือกรรมการกรมการเมืองและผู้อำนวยการคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือว่าหวังเจียฉือนี่คือผู้มีอำนาจเบอร์หนึ่งด้านการต่างประเทศของจีนซึ่งนายหวังอี้กำลังจะก้าวไปแทนนายหวังเจียฉือแล้วก็ท่านทูตหานจื้อเฉียงก็คือคนสนิทสนิทมากๆกับท่านหวังอี้ท่านผู้ชมครับด้วยท่าทีการชักเข้าชักออกของไทยดังกล่าวทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมผมเคยพูดเรื่องนี้มาเยอะแล้วจีนเลยตัดสินใจดำเนินนโยบายหมากล้อมด้วยการใช้การผูกสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามล้อมไทยเอาไว้เลยและในการประชุมเอเปกครั้งนี้เมื่อสบอากาศเหมาะทางจีนก็เลยดำเนินการรุกฆาตทันทีสมรภูมิภาคพื้นอินโดจีนที่มีประเทศไทยเป็นศูนย์กลางนั้นท่านผู้ชมรู้ว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระดานใหญ่คือโลกทั้งใบที่ทางจีนเขากำลังพยายามเดินหมากอย่างสุขุมรอบคอบเท่านั้นเพราะเกมนี้ไม่ได้เป็นเกมของความขัดแย้งชั่วคราวแต่เป็นเกมเปลี่ยนเจ้ามือเลยท่านผู้ชมพลิกขั้วมหาอำนาจโลกเลยทีเดียว